ครับ กินข้าวกันพี่ๆ จะใส่จาน ผัดเผ็ดถั่วนะครับ กินข้าวกันครับ สวัสดีครับ เรามาผัดเผ็ดถั่วกันต่อเลยครับทุกคน ใจหอมนะ ผัดเผ็ดถั่วนะครับ พริกแกงหอมนะ โอเคครับ หอมแล้ว ใส่หมูลงไปครับ หมูสามชั้น โอ้ย ฉุนครับฉุน รสดีนะครับทุกคน รสดีลงไป น้ำมันหอยนะครับ น้ำปลานะครับทุกคน น้ำตาลหน่อยหนึ่งครับ เติมน้ำเปล่าลงไปนะครับ ผัดให้หมูสุกก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวตามด้วยถั่วฝักยาวนะ ลองชิมกันได้ยังครับ โอเคครับ อร่อยแล้วครับ ตามด้วยถั่วฝักยาวนะครับทุกคน เติมน้ำเปล่าลงไปนะครับ น้ำปลาเพิ่มไปหน่อยครับ เพราะใส่น้ำเปล่าลงไป เดี๋ยวจืดครับ แล้วก็รอให้เดือดก่อนครับทุกคน โอเคครับ ตามพริกกะเพรานะครับ ใส่ลงไปเลย ผัดให้เข้ากันครับ ผัดเผ็ดถั่วนะครับทุกคน กินข้าวกันพี่ๆ เพื่อนๆ ใครดูคลิปถึงตอนนี้ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยครับ ฝากด้วยนะครับ โอเคครับ ตักใส่จานกินได้แล้ว